พระราชดำรัส สมเด็จพระปิยมหาราช ในงานพระราชพิธีรัชดาภิเษก ร.ศ. 112 ข้าพเจ้าอาจจะปฏิญาณใจได้ว่า ถ้าข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ตราบใดแล้ว คงจะคิดทะนุบำรุงพระศาสนาให้ไพโรจน์รุ่งเรืองเจริญขึ้นและอุดหนุนพระสงฆ์ทั้งปวง ให้ได้ดำรงอยู่ในความสุขเกษมนิราศภัย จะได้อยู่ประพฤติพรตพรหมจรรย์ตามธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เป็นที่เลื่อมใสสักการะบูชาของมหาชนสืบไป และทั้งจะได้ช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ถาวรจีวรฐิติกาล พระพุทธศาสนาในสยามประเทศก็จะมีความไพบูลย์มิได้เสื่อมถอย เป็นเหตุชักนำให้อเนกชนนิกรเลื่อมใสละบาป บำเพ็ญบุญอันเป็นเหตุให้เกิดบรมสุขตลอดอนาคตกาล